สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel 3A หวนชกคิกบ็อกซิ่งท้าชนดาวรุ่งแดนมังกรเป่ยเหมียนศึก ONE 169 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 อัปเดตคู่มวยดุเดือดศึก ONE 169 ที่จะจัดขึ้นณสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ตรงกับเวลา 8 นาฬิกาวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ 3A ไก่ย่าง 5 ดาว เจ้าตำนานมวยไทยวัย 41 ปีจากบุรีรัมย์พร้อมจะระเบิดพลังดวลฝีมือกับจางเป่ยเหมียน นักสู้ดาวรุ่งวัย 20 ปีจากประเทศจีน ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวท 115-125 ปอนด์ โดยผลงานล่าสุดของ 3A เพิ่งปล่อยหมัดซ้ายน็อกอัครามฮามิติ นักสู้แอลจีเรียในศึกใหญ่ไตรมาส 3 ของปี ONE ลุมพินี 81 เมื่อ 27 กันยายนที่ผ่านมา คว้าโบนัส 350,000 บาทจากบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงได้สำเร็จ และไฟต์นี้จะถือเป็นการกลับมาชกภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งในรอบ 4 ปีของ 3A อีกด้วย ขณะที่ผลงานล่าสุดของจางเป่ยเหมียนสามารถไล่ต้อนเอาชนะคะแนนอาลิฟสอเดชพันธ์นักสู้ไทยมาเลเซียวัย 20 ปีไปได้อย่างเหนือชั้น ในศึก ONE ลุมพินี 58 เมื่อ 5 เมษายนที่ผ่านมา ศึกครั้งนี้เป็นการเจอกันของอดีตแชมป์โลก ONE 3 เส้นปะทะกับดาวรุ่งจากแดนมังกรผู้มากไปด้วยความสามารถ ซึ่งต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะครั้งนี้ เพื่อสร้างฟอร์มที่แข็งแกร่ง หวังท้าชิงบัลลังก์กับเจ้าของแชมป์คนปัจจุบันอย่างพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยต่อไป ต้องมารอดูกันว่า 3A หรือจางเป่ยเหมียน ใครจะคว้าแต้มชัยสุดสำคัญนี้ในศึกครั้งนี้ไปได้แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมศึก ONE 169 ผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 8 นาฬิกา รับชมกันถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 เริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ